สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็ซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สของยี่ห้อ โฮซัน นะครับโฮซันขอบพระคุณลูกค้านะครับที่อยู่บางนานะครับอาการ ที่เขาบอกมาคือไฟไม่แรงแต่ที่เห็นนี่คือว่าสนิมด้านในนี่เยอะเลยนะครับสนิมด้านในนี่เยอะเลยนะครับก็เดี๋ยวซ่อมแล้วเราจะทำสีให้นะครับ ไฟไม่ติด ไฟไม่ติด นะครับเดี๋ยวซ่อมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะทดสอบนะเราจะทำสีให้นะครับสำหรับคุณลูกค้าชมคลิปนะครับหม้อหุงข้าวมีปัญหาคือ ไฟไม่แรงนะครับแล้วก็ ระบบตรงนี้ไฟไหม้นะครับไฟรั่ว นะครับ ทุกอาการ ไฟล่อไม่มี นะครับแล้วก็ไม่สามารถตัดได้นะครับอันนี้ก็ลูกค้าให้เปลี่ยนสะดือหม้อด้วยสำหรับสะดือหม้อของเราจะหนานะครับจะ ทนทานกว่าทุกยี่ห้อนะครับก็เดี๋ยวชมคลิปตอนที่ซ่อมเสร็จแล้วกันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สของยี่ห้อโฮซันนะครับที่ลูกค้าเข้ามาซ่อมนะครับ ก็อาการคือไฟไม่แรงนะครับแล้วก็ไฟรั่วบริเวณนี้นะตอนนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่ส่งให้ลูกค้านะครับไฟล่อใช้ดีนะครับ ไฟมาใช้ได้นะครับไม่รั่วเข้าบริเวณนี้นะครับ ไฟไม่รั่วแล้วนะครับก็ใช้ได้นะครับก็สำหรับคุณลูกค้านะครับที่ชมคลิปนี้นะครับ หม้อหุงข้าวใช้แก๊สท่านมีปัญหานะครับ จุด spark ไม่ติดแล้วก็รั่วบริเวณนี้นะครับแล้วก็เวลากดมาปุ๊บปรากฏว่าไฟเนี่ย ไม่แรงนะครับหรือออกจะเป็นเปลวสีส้มนะครับทำให้ภาชนะดำนะครับก็ส่งมาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับเรายินดีซ่อมทุกอาการเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับร้านตลาดไทแก๊สตอนนี้เราย้ายมาอยู่ที่นนทบุรีแล้วนะครับสำหรับลูกค้าอยู่ใกล้เคียงจังหวัดนนทบุรีก็มาที่ร้านได้เลยนะครับหรือต่างจังหวัดก็โทรเข้ามาสอบถามส่งทาง ขนส่งเอกชนได้นะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับอย่าลืมนะครับมีปัญหาเรื่องหม้อหุงข้าวใช้แก๊สก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ